สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะฮะ อยู่กับช่อง King Ident นะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นแนวทางการเล่นนักโทษนะครับนะ ก็นักโทษนะครับ เป็นตัวที่เป็นตัวปั่น เป็นตัวที่ปั่นนะ แล้วก็ support นะ perk ที่ผมเอาไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่นี่ นี่คือ perk นี่คือ perk ที่ผมที่ผมเอาไปนะครับ นะฮะ แล้วมา โอเค แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ รับของก่อน โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ เราก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับผม เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะ แมตช์นี้เป็นอูช่างนะครับ แล้วมีการนิ่งไประยะหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าผมปิงหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนนี้เอาไงดีเอ่ย ไล่นายอิบนะครับ ตอนนี้ไล่นายอิบนะ เดี๋ยวทำการดับเครื่องนะครับ แล้วก็ช็อตไปหนึ่งที แล้วเอาไงดี วนไปนะครับ วนไป ไม่โดนนะครับ ตอนนี้ ไม่โดน แล้วก็โดนไปหนึ่งทีครับหนึ่งสเต็ปนะ แล้วเอาไงดีเอ่ย แล้วก็พับไม้นะฮะ ตีไม่โดนด้วย เอาไงดีครับ เราสปรินต์ไปเลยนะ เอาไงดีเอ่ย พอไปพอไปเป็นสเต็ปก็วิ่งฉีกเลยนะ จังหวะนี้โดนไปหนึ่งทีครับผม เอาเอาไงต่อนักโทษเอ๋ย ที่จริงมันพับได้นะครับตรงนี้ แต่ว่าผมไม่กล้าเสี่ยงนะครับ แล้วก็โดนไปหนึ่งทีนะครับ โอ้โห สี่เครื่องแล้วครับ แล้วเอาไงเอ่ยนายอิบ จะโดนตีหรือเปล่า และช่วยหนึ่งทีแล้วก็ช่วยเลยนะ ฉีกเลยครับนักโทษ โอเคครับ แล้วไงเอ่ย ไม่โดนก็ยิงไม่โดนนะครับ เอาไงเอ่ยนักโทษ นายอิบ พับไม้ไปแต่สเต็ปแต่ไม่โดนนะครับ แล้วเอาไงต่อเอ่ยนักโทษเอ๋ย แล้วไม่โดนหนึ่งสเต็ปครับ แล้วก็ ข้ามแผ่นไม้ไปหนึ่งสเต็ป ข้ามกลับมาหนึ่งสเต็ปนะครับ แล้วก็ข้ามหน้าต่างไป พังไม้หนึ่งสเต็ป แล้วโดนพับไม้ไปหนึ่งทีครับผม เอาไงดีเอ่ย อูช้าง แล้วโดนไปอีกหนึ่งทีครับผม แล้วก็พังไม้นะครับ แล้วก็จะว้าไป ฮึบแล้วก็พับไปเป็นหนึ่งทีครับผม โอเคครับ เอาไงดีเอ่ย แล้วข้างหน้าต่าง เราก็โดนไปอีกหนึ่งทีครับผม แล้วก็โดนไปอีกหนึ่งทีครับผม โดนไปอีกโดนซ้ำโดนซ้อน โอ้ย อูฉาง เราก็มีการ ข้ามนะครับ เราก็โดนไปอีกหนึ่งทีครับผม ดูเหมือนว่าเครื่องใกล้เสร็จทั้งสองเครื่องแล้วนะ แล้วอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตำรวจหญิงเปิดวาร์ปเลยนะ เอาไงดีเอ่ย เกมนี้ ไม่รู้ดิ แล้วไปช่วยทั้งสองคนเลยครับ เดี๋ยวบีหนึ่งที แล้วก็มีการแตะฮิวกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปเลยแล้วก็โดนจดทันทีเลยครับพี่น้องนะ จดทันทีเลยครับ แล้วอะไรนักโทษต่อด้วยนะ แล้วดูเหมือนว่าจะจะยังไง จะยังไงเอ่ย มีการสั่นกระดิ่งเป็นสเต็ป แล้วเอาไงต่อ เอาไงต่อ โอ้โห ไม่โดนด้วยนะ แล้วง้างตีเข้ามาแล้วก็โดนหนึ่งที แล้วก็จับนั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกสามนะฮะ ครับก็เกมนี้นะครับก็ชนะนะครับ ก็เสียงผมอาจจะไม่ค่อยแบบ ร่าเริงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะผมอยู่บ้านตาบ้านนอกนะครับ ก็เลยแบบ ต้องเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนหลับอยู่ข้างๆผมนะครับ ก็นะฮะ คนที่อยากจะมาเล่นกับผมนะครับ เดี๋ยวผมนะจะทิ้ง เอ่อชื่อเอาไว้นะครับใน description เลยเนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครไม่ถ้าใครแบบไม่รู้จักเกมนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในใต้ description นะครับผมนะฮะ ถ้าใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับ ก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมนะฮะ คือเกม Identity V นะฮะ ก็ได้ลิขสิทธิ์มาจาก Dead by Daylight นะครับผมนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe หรือง่ายๆก็คือกดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเรานะครับผมนะฮะ ก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ไม่กดก็ ถ้ามึงไม่กดมึงก็ มึงมึงตายแน่ เออ มึงตายแน่ กูจะไปหาที่บ้านมึงนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ ถ้าใครเล่นกันถ้าแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะฮะ ก็ ทิ้งไว้ description นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเอาไว้เนาะ เออ นะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่ม ถ้า ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะแบบ เออ ใส่ ไว้ใน description นะครับผมนะฮะ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ